สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องไดโนเสาร์กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความเป็นมาของคำว่าไดโนเสาร์กันก่อนเลย คำว่าไดโนเสาร์ถูกใช้ครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ โดยนายริชาร์ด โอเวน นักกายวิภาควิทยาชาวอังกฤษ ตั้งขึ้นเพื่อใช้เรียกสัตว์ชนิดหนึ่งที่ขุดพบในรูปของซากดึกดำบรรพ์ เป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่ โดยนายริชาร์ดใช้คำว่าไดโนเสาร์เพราะมาจากภาษาอังกฤษว่าไดโนซอร์ เป็นคำผสมจากภาษากรีกว่าไดโน ซึ่งแปลว่าน่าเกลียดน่ากลัว กับคำว่าซอร์ แปลว่ากิ้งก่า ดังนั้นไดโนเสาร์จึงมีความหมายตรงตามตัวอักษรว่า กิ้งก่าที่น่าเกลียดน่ากลัว ซึ่งอาจจะน่ากลัวในสายตาของนายริชาร์ด และอาจจะไม่น่ากลัวเลยในสายตาของนักวิทยาศาสตร์บางคน ความหมายของไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์คือสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่บนผืนดินเท่านั้น สัตว์บกบางชนิดที่คล้ายไดโนเสาร์ สัตว์น้ำและสัตว์ปีกที่มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์ไม่ถือเป็นไดโนเสาร์ เป็นเพียงสัตว์ชนิดที่อาศัยอยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์เท่านั้น ในปัจจุบันพบเพียงซากกระดูกส่วนต่างๆ ซึ่งเราเรียกกันว่าฟอสซิล ไดโนเสาร์เป็นสัตว์ที่ใหญ่โตมโหฬาร หรือเป็นสัตว์ประเภทขนาดใหญ่ วิวัฒนาการของไดโนเสาร์ บรรพบุรุษของไดโนเสาร์คืออาร์โคซอร์ ซึ่งไดโนเสาร์เริ่มแยกตัวออกจากอาร์โคซอร์ในยุคไตรแอสติก ไดโนเสาร์ชนิดแรกถือกำเนิดขึ้นราวๆ สองร้อยสามสิบ ล้านปีที่แล้ว หรือ ยี่สิบ ล้านปี หลังจากเกิดการสูญพันธุ์เพอร์เมียน ไตรแอสติก ซึ่งฆ่าชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกสมัยนั้นไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงเวลาของไดโนเสาร์แบ่งออกเป็นสามช่วงดังนี้ หนึ่ง ช่วงไตรแอสติก เป็นช่วงแรกของการเกิดไดโนเสาร์ คือประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยห้า ล้านปีมาแล้ว เป็นการเริ่มต้นของสัตว์พวกใหม่ๆ สัตว์เลื้อยคลานที่มีลักษณะคล้ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ถูกแทนที่ด้วยสัตว์ที่เป็นต้นตระกูลไดโนเสาร์ เป็นพวกเดินสองขา ไดโนเสาร์กินพืชคอยาว ผืนแผ่นดินไม่อุดมสมบูรณ์ต่อการเจริญเติบโตของพืช พืชพันธุ์ส่วนใหญ่จึงเต็มไปด้วยสน ปง และเฟิร์น สอง ช่วงจูราสสิก เป็นช่วงที่ไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่ประมาณ สองร้อยห้า ปี ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปี ในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ไดโนเสาร์ครองโลก มีไดโนเสาร์หลากหลายชนิด ทั้งมีเขา ไม่มีเขา มีเกาะ ไม่มีเกาะ คอสั้น คอยาว ไดโนเสาร์บินได้เริ่มเริ่มพัฒนา เป็นสัตว์ปีกจำพวกนก ไม้ในป่ายังเป็นพืชไร้ดอก หอยแอมโมไนต์พัฒนา แพร่หลายและวิวัฒนาการไปเป็นสัตว์จำพวกปลาหมึก สาม ช่วงครีเทเชียส เป็นช่วงที่ไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหกสิบหก ล้านปีมาแล้ว เป็นช่วงสุดท้ายของไดโนเสาร์ ซึ่งจะมีวิวัฒนาการสูงสุด และสูญพันธุ์ไปในที่สุด สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นใหม่ได้แก่ งู นก และพืชมีดอก ไดโนเสาร์วิวัฒนาการให้มีนอ ครีบหลัง และผิวหนังหนาสำหรับป้องกันตัว ในปลายช่วงครีเทเชียสได้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปหมดสิ้น สิ่งมีชีวิตอื่นสูญพันธุ์ไปประมาณ ร้อยละเจ็ดสิบของสปีชีส์ สันนิษฐานว่าดาวหางพุ่งชนโลกที่คาบสมุทรยูคาทาน ในอ่าวเม็กซิโก เหตุการณ์นี้เรียกว่า เคที บูดารี ซึ่งหมายถึงรอยต่อระหว่างช่วงครีเทเชียสและช่วงเทอร์เชียรี โครงสร้างกระดูกไดโนเสาร์แบ่งออกเป็นเจ็ดลักษณะดังนี้ ลักษณะที่หนึ่ง สเตเกซอรัส ลักษณะที่สอง ไทรเซอเรทอปส์ ลักษณะที่สาม มิรอรา ลักษณะที่สี่ อิลโฟเซฟเวอเรส ลักษณะที่ห้า แอลเบิร์ตซอรัส ลักษณะที่หก โอนิสโตไมเมส ลักษณะที่เจ็ด แคเมราซอรัส จำแนกตามลักษณะโครงสร้างของกระดูกเชิงกรานแบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง ไดโนเสาร์สะโพกสัตว์เลื้อยคลาน หรือซอริเชียน เป็นไดโนเสาร์ที่คงโครงสร้างของกระดูกเชิงกรานตามบรรพบุรุษ ซึ่งมีลักษณะกระดูกเชิงกรานแบบสัตว์เลื้อยคลาน มีทั้งพวกกินพืชและกินสัตว์ ตามรูปภาพนะคะ สอง ไดโนเสาร์สะโพกนก หรือออนิธิเชียน เป็นไดโนเสาร์กระดูกเชิงกรานแบบนก ส่วนใหญ่เดินสี่ขา และเป็นพวกกินพืชทั้งหมด ตามรูปภาพสองรูปด้านล่างเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาทำความรู้จักกับไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ ในพิพิธภัณฑ์ที่เราคุ้นเคยกันค่ะ หนึ่ง ไทแรนโนซอรัส หรือเรียกสั้นๆว่าทีเร็กซ์ แปลว่ากิ้งก่า ทรราชเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินเนื้อเป็นอาหาร มีความยาวประมาณ สี่สิบแปด ฟุต สูงประมาณ ยี่สิบ ฟุต ลักษณะเป็นแบบฉบับของไดโนเสาร์ หัวโต ตัวใหญ่ ขาหน้าเล็ก และสั้น มีกรงเล็บแหลมคมยาวถึง แปด นิ้ว มีน้ำหนักถึง เจ็ด ตันครึ่ง เจ้ากิ้งก่ามีชีวิตได้ด้วยการกินไดโนเสาร์ที่อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร เช่น ไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่า แองคิโลซอรัส ฉายายักษ์สวมเกราะเป็นไดโนเสาร์ที่มีเกราะแข็งหุ้มตัว ตัวยาวประมาณ สิบห้า ฟุต สูงไม่เกิน สี่ถึงห้า ฟุต ตัวอ้วน ขาใหญ่ เดินงุ่มง่าม หลบหนีศัตรูได้ช้า เป็นอาหารโปรดของเจ้าทีเร็กซ์ ดังนั้นจึงได้ฉายาว่าจอมเพชฌฆาต สอง อัลโลซอรัส ตัวนี้หน้าตาคล้ายๆกับทีเร็กซ์ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่สุดมีความยาวกว่า สามสิบสาม ฟุต ขาหน้าเล็กสั้นหัวโตเขี้ยวใหญ่ ได้ฉายาว่าจอมพราน ชอบล่าไดโนเสาร์อื่นเป็นอาหาร โดยเฉพาะ อะแพทอซอรัส เป็นอาหาร ที่กล่าวเช่นนี้เพราะอะแพทอซอรัสที่ขุดพบนั้นมีรอยเขี้ยวของอัลโลซอรัสเต็มไปหมด สาม อะแพทอซอรัส มีฉายาว่ายักษ์ใหญ่ไร้พิษสง ถูกค้นพบในยุคแรกๆของสงครามล่ากระดูกไดโนเสาร์ในอเมริกา ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า มีลักษณะคอยาว หัวเล็ก หางยาวมากๆ ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เมตร ดูเผินๆเหมือนกับนกแก้วไม่มีหัว จึงได้ชื่อว่าอะแพทอซอรัส แปลว่าสัตว์เลื้อยคลานหัวหาย ที่สำคัญลักษณะเจ้าเจ้านี้ประหลาดมาก มีหัวใจ เจ็ดถึงแปด ดวง เรียงจากอกถึงลำคอ เพื่อช่วยในการสูบฉีดเลือดเพราะมีลำตัวยาวมาก นอกจากนี้ยังมีรูจมูกอยู่บนกระหม่อม ชอบอยู่ในน้ำลึก พวกนี้มีฟันทื่อไม่แข็งแรง เคี้ยวอะไรไม่ได้นอกจากพืชน้ำที่นิ่มที่สุดเท่านั้น สี่ ไทรเซอราทอปส์ มีฉายาว่ายักษ์สามเขา ตัวไม่โตนัก ยาวประมาณ ยี่สิบ ฟุต สูง สิบ ฟุต มีขนาดใหญ่กว่าช้างเล็กน้อย ที่ต้นคอมีเกราะใหญ่ แผ่คลุมคอและไหล่ ขากรรไกรโค้งเหมือนปากนกแก้ว ชอบเล็มหญ้าเป็นอาหารที่สะดุดตาที่สุดของเจ้ายักษ์ เขานี้ก็คือมีเขาสามอันที่แหลมคมมาก ยาวประมาณสามฟุต อยู่เหนือตาทั้งสองข้าง ส่วนอันที่สามใหญ่กว่าแต่มีขนาดสั้นอยู่ตรงจมูก แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือลักษณะดูเหมือนดุร้าย แต่กินพืชเป็นอาหาร เขาของมันมีไว้สู้ศัตรูเท่านั้น ห้า อีกัวโนดอน ฉายาว่าผู้มีเสียงเลื่องระบือ ลักษณะคล้ายกิ้งก่ายักษ์กินพืชเป็นอาหาร ซึ่งอีกัวโนดอนแปลว่าฟันของอีกัวน่า เพราะซากฟันที่ขุดพบคล้ายอีกัวน่าซึ่งเป็นกิ้งก่ายักษ์แห่งเกาะกาลาปากอส จากโครงกระดูกที่ขุดพบในประเทศอังกฤษคาดว่าน้ำหนักตัวของมันน่าจะหนักประมาณเจ็ดตัน และมีความสูงประมาณสามสิบฟุต แม้ว่ามันจะตัวใหญ่มากแต่มันก็เคลื่อนไหวได้รวดเร็วตามต้องการ หก เทอราโนดอน เป็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีหงอนแข็งที่หัว ขนาดปีกกว้างมาก วัดตามความยาวได้ถึงหกเมตร อาศัยอยู่ตามหน้าผาสูง มีน้ำหนักตัวประมาณ สิบเจ็ด กิโลกรัม เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่บินได้ โครงสร้างโดยทั่วไปมีลักษณะค่อนข้างไปทางไดโนเสาร์มากกว่านก ซึ่งถ้านำไปเปรียบเทียบ อาร์คีออปเทอริกซ์ และโมโนไนคัส พวกนี้จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับนกในปัจจุบันมากกว่า ค่ะ วันนี้ก็คลิปนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ